วจแห่งชาติครับ
นำร่องนะครับระดับของประเทศแล้วก็มาได้
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งประจำครับผมและก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของ
ทำไมเราไม่เริ่มทีเดียวพร้อมกันทั้งประเทศ ก็เพราะว่า เราจะต้องหาจุดที่ลงตัวในแต่ละพื้นที่ซึ่งไม่เหมือนกัน
ถนนราชวงศ์เนี่ยก็ จะ ถ้าชาวบ้านจะรู้จักกันดีก็คือจะเป็นตลาดสำเพ็งนะครับในช่วงกลางวันก็จะเป็นแหล่งค้าขายสิ่งของมากมายหลากหลายชนิดนะครับเป็นแหล่ง
ช่วงเช้า บริเวณสวนสาธารณะก็จะเต็มไปด้วยผู้คนมาออกกำลังกายใช่ไหมพอสายหน่อยเนี่ย ผู้คนก็จะไปพลุกพล่านตามตลาดสดพอตกเย็นลานหน้าศาลเจ้าพ่อ
เบียดเสียดกันไปอย่างที่เห็นนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
จะเป็นรถจักรยานยนต์มีที่จอด นะครับพอมาจอดไว้บางคนก็เสียบกุญแจคาไว้แบบด่วนๆว่าจะไปแป๊บนึงก็อาจจะทำให้เกิดการมีการลักกันไป
Here. <laughs>
Yeah, some of the crime I think that may happen is having your pockets stolen or.
ก็เป็นสตรีทฟู้ดนะครับที่คนมาซื้อของกินนะครับคนก็มัวแต่มองของกินอยากจะกินนู่นกินนี่นะครับคนร้ายก็จะมองกระเป๋ามองว่าผู้เสียหาย
Safety Zone 4.0 คิดที่ ซอยไหนสักซอยไหมที่ผู้หญิงหนึ่งคนสามารถเดินออกจากปากซอยเข้าบ้านได้ตอน 3-4 ทุ่มหรือหลังจากนั้นได้โดยไม่รู้สึกกลัวอะไร โดยได้กำหนด
ครับตั้งแต่เรื่องของ community policing มาแล้วก็มาใช้เทคโนโลยีมาทำเรื่อง smart city เป็นยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในเมืองมันไม่ใช่แค่เรื่องของ security อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของ การเรื่องความกินดีหรือเรื่องไฮจีนเรื่องหลายๆเรื่องเรื่องพลังงาน อะไรก็ตามแต่ทั้งหมดวัตถุประสงค์ก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
แซนด์บ็อกซ์ประมาณ1 หรือ 2 ตารางกิโลเมตรนำคนตำรวจ เทคโนโลยีและการมีส่วนร่วมของประชาชนใส่เข้าไปในพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ดังกล่าว พร้อมทั้งได้จัดทำโพลสำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในนามของ People Poll ผลปรากฏว่า ประชาชนมีความพึงพอใจ มากที่สุดและมีความต้องการที่จะให้ ขยายพื้นที่ Safety Zone ออกไป ทั่วทุกประเทศ พร้อมทั่วทั้งประเทศพร้อมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นำตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ชาติซึ่งประกอบด้วยตัวชี้วัดด้านความหวาด กรรมของประชาชนในพื้นที่และด้านความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่
ครับ พลโทดิเรก คงการเจ้ากรมข่าวทหารบกครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานกิจการองค์กรบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนครับ Power ครับรวมไปถึงนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่อยู่ณที่นี้ซึ่งต้องกราบขออภัยไว้ณด้วยไว้ณนี้ด้วยนะครับที่อาจจะไม่สามารถ
ตำรวจและกองบัญชาการที่มีผลการป้องกันอาชญากรรมดีเด่นสูงสุด1กองบัญชาการจากกองบัญชาการตำรวจ ทั้งประเทศรวมถึงภาคีเครือข่ายภาคประชาชนดีเด่นจำนวน3ท่านเพื่อเข้ารับรางวัลท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นขวัญและกำลังใจแก่หัวหน้าสถานีตำรวจข้าราชการตำรวจที่มีส่วน
เรื่องของการที่เราไปได้รางวัล The Best Experience in Community Policing นะครับที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นี้เนี่ย ก็ต้องเรียนว่า Smart Safety หรือ Safety Zone เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของคอนเซ็ปต์เรื่องของ Smart City อยู่ได้รายงานให้พวกท่านทราบก็ดี นะครับผมก็อยากจะ พยายามทำความ อธิบาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน นะครับในเรื่องอีกสัก 2-3 ประเด็นนะครับตั้งแต่เรื่องของ community policing มาแล้วก็มาใช้เทคโนโลยีมาทำเรื่อง Smart City เป็นยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในเมือง มันไม่ใช่แค่เรื่องของ security อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของ การบริหารจัดการทรัพยากรเรื่องความกินดี หรือเรื่องไฮจีนเรื่องหลาย ๆ เรื่องเรื่องพลังงาน อะไรก็ตาม แต่ทั้งหมดวัตถุประสงค์ก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน